ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບລົດອີກແລ້ວເນາະ ຢູ່ທີ່ຊ່ອງน้องรจนาล้องชานนั่นเอง คือน้องรถหากะแล้วเวียกเลิกโรงเรียนมาแล้วก็หากะมาฮอดเฮือนแล้วก็แต่งกินแล้วแล้วเนาะตอนนี้หากะแล้วเวียก คือกับหมู่หั้นนะว่านัดกันสิถ่ายคลิปมื้อใดก็บ่ทันจักเทื่อคือแบบหมู่อีกผู้หนึ่งเราก็เป็นเราก็เปิดช่อง YouTube คือกันเนาะเราเราก็เปิดช่อง YouTube คือกัน คือเรียนนำกันห้องเดียวกันเนาะตอนเรียนปีหนึ่งหั้นมันจะมีเรียนรวมกันห้อง A กับห้อง B คือรถท่านจะอยู่ห้อง A เราท่านจะอยู่ห้อง B ก็เลยแบบเรียนรวมกันตอนปีหนึ่งห้องใหญ่แต่ว่าขึ้นปีสองมาเทอมนี้เราได้แยกห้องกันเรียนซี้นะ ก็เลยว่าแบบว่า รถรถอยากนัดเราไปถ่ายคลิป แต่ว่าเรียนเรียนพร้อมกันแล้วก็เลิกบ่ตรงกันจักเทื่อแต่ละมื้อบางทีรถก็เลิกก่อนบางทีเราก็เลิกก่อนซี้ก็ยังบ่มีโอกาสที่ได้ถ่ายคลิปนำกันเนาะแล้วก็เปิดช่อง YouTube คือกัน แต่ว่าลาวผ่านกฎแล้ว คือรถท่านบ่เข้าใจหรือว่าบ่ฮู้อิหยังรถก็ถามเราตลอดเนาะมื้อนี้คิดว่าสินัดเราถ่ายคลิป แต่ว่าน้องรถก็เลิกก่อนเราอีกละ และเราก็ยังบ่ทันเลิกซี้นะ คือรถก็เลยอันถามเรื่องเรื่องไมค์ไมค์แบบไมค์เวลาเราเว้ามันจะได้ยินเสียงดังกว่าแบบเสียงปกติของโทรศัพท์ซี้นะ ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับไมค์นี่แหละ คือเห็นน้องรถเห็นเราใช้ก็เลยถามว่าเออซื้ออยู่ไสคือแบบเราว่าซื้ออยู่ไทยบ่แบบสั่งแล้วเขาจะเอาฝากมาให้ประมาณนี้แหละถูกอยู่เก้าสิบพันหรือแสนหนึ่งนี่แหละก็บ่แพงเนาะ คือซื้ออยู่ฝั่งนั้นแล้วเขาเจ้าฝากมาให้ แต่ว่าอยู่ลาวนี่น้องรถก็บ่ฮู้ว่าไปซื้ออยู่ไสคือน้องรถก็อยากอยากได้ก็เลยยืมของลาวมา คือยืมมาว่าสิเอามาเอามาถ่ายคลิปลองเบิ่งว่ามันได้มันดังส่ำใดและแบบเสียงมันสิแตกต่าง เสียงที่ปกติบ่หั้นนะก็เลยแบบยืมมาแล้วบัดนี้สิเอามาถ่ายแท้ๆฟาดว่าใส่บ่ได้ทุกคนมันก้นโทรศัพท์มันบ่คือกันนี่เดี๋ยวน้องรถสิเอาให้เบิ่งเด้อนี่นะทุกคนมันเป็นจั่งซี้เดี๋ยวรถแกะก่อน อันนี้คือยืมของหมู่มาเนาะคือว่าแบบว่า รถว่าสิยืมมาลองถ่ายเบิ่งว่ามันเสียงมันชัดบ่มันดังกว่าเก่าบ่ซี้หั้นนะก็เลยยืมมา นี่มันจะเป็นจั่งซี้นะทุกคน หัวจั่งซี้ อันนี้รถคือเขาเห็นแบบ เวลาเขาจะเว้าเขาจะหนีบใส่เสื้อจั่งซี้แม่นบ่เออแม่นละ เห็นเขาเจ้าถ่ายรายการเขาเจ้าก็มักใส่อยู่มันก็ยาวอยู่ประมาณห้าหกเมตรพู้นแหละเบิ่งนี้ นี่ คือก้นโทรศัพท์ของรถหั้นนะมันจะมันมันบ่ได้เป็นหัวปูจังซี่มันจะเป็นหัวแบบหัวแปก็เลยแบบว่ามันใช้บ่ได้มันต้องมีสายอันนึงมาเสียบใส่ก้นโทรศัพท์อีกบ่ก็เลยว่าใช้บ่ได้เนาะคิดว่าสิเอามาอันถ่ายคลิปลองเฮ็ดคักๆละแต่ว่ามันก็ใช้บ่ได้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิไปเลาะซื้อใหม่เนาะเพราะว่าน้องรถอยากได้เวลาถ่ายคลิปเสียงมันจะได้ดังแล้วก็ชัดขึ้นสินะเด้มันเป็นจังซี่แม่นไผฮู้ร้านขายหรือว่าส่งมาแต่ไทยได้ฝากแนะนำให้น้องรถเด้อเพราะว่าน้องรถอยากได้เวลาน้องรถถ่ายคลิปนะเสียงมันจะค่อยอยากได้ไมค์มามาเวลาถ่ายคลิปมันจึงเสียงมันจะชัดเจนกว่าเวลาเราเว้าปกติเนาะทุกคนนี่ปักยาวๆเลยก้นมันจะเป็นแบบสายสะเบ้าคือแบบตะกี้พวกซัมซุงพวกซัมซุงจะเป็นก้นจังซี่บ่เนาะบ่แน่ใจคือกันโทรศัพท์ของรถท่านมันจะเป็นหัวหัวแบบหัวจังซี่นะมันบ่มีบ่อนเสียบเออมีอยู่ <laughs> มีอยู่เนาะนี่แต่ว่าหน่วยหน่วยเก่านี่มันมันจะมีแต่ว่าหน่วยใหม่นี่มันบ่มีเดี๋ยวสิลองเบิ่งหน่วยเก่านี่มันสิได้บ่มันสิแตกต่างกันที่เฮาเว้าปกติมันสิแตกต่างกันบ่น่าจะแตกต่างอยู่เนาะซัมบ่เขาก็บ่ใช้กันเห็นเขาจะโพสต์ขายแต่ว่าบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดเดี๋ยวสิเสียบเบิ่งเนาะใช้จั่งใดล่ะบัดนี้คือมีไผฮู้ร้านขายหรือว่าเขาเจ้าจัดส่งมาแต่ไทยนะแนะนำน้องรถเด้อเพราะว่าน้องรถอยากได้ถ้าซื้ออยู่ลาวนี่ก็บ่แน่ใจว่าสิมีบ่ถ้ามันเป็นแบบหัวแบบนี้นะส่วนหลายมันจะเป็นหัวหัวปูแบบนี้แม่นบ่หัวแปคือบ่เห็นเขาเจ้ามีบ่เห็นเขาเจ้าขายหรือว่ามันมีหัวปูจังซี่แล้วเราไปซื้ออีกอีกสายหนึ่งมาเสียบใส่บ่หรือว่าแนวใดโทรศัพท์รถมันสิมีแบบนี้นะนี่หูหูมันจะเป็นแบบมีแต่หูใส่ซากสิซะแม่นมีแต่หูใส่ซากมันบ่มีหูหูหมุนแบบนี้มันบ่มีหูหมุนเสียบใส่จังซี่นะมันต้องมีมีสายอีกอันนึงมาเสียบใส่แม่นบ่ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะเดี๋ยวสิไปถามร้านเขาจะอีกเทื่อนึงว่ามันใช้ได้บ่เพราะว่าน้องรถอยากได้ไมค์แบบนี้นะเวลาเราไปเว้าเวลาเราไปอัดคลิปเราก็เหน็บใส่จังซี่เนาะมันก็จะได้ยินเสียงชัดเจนจะดังกว่าเสียงปกติที่เราอัดอันนี้ก็คือซีไซบ่ได้คือเก่าจะได้เอาไปส่งหมู่คือเก่าเนาะ <laughs> คิดว่าสิเอามาอัดคลิปคักๆแล้วก็บ่ได้คือเก่าเนาะก็สิได้ไปส่งเพิ่นเอ้าบัดนี้ <laughs> หมายออกจนหมด ເຮັດຈັ່ງໃดเนาะบัดนี้เนาะสิด่าหัวเลย <laughs> เอามาแล้วรักษาบ่ดีสินะอ่ะอันนี้เขาเอิ้นไมโครโฟนแม่นบ่มันสิมีไมค์สำหรับอัดคลิปต่างหากว่ะ แบบว่าบ่ต้องใช้สายสินะ น่าจะมีเนาะแบบไมค์แบบบลูทูธเอาหั้นนะแบบว่าบ่ต้องใช้สายบ่บ่ต้องใช้สายยาวๆแบบนี้นะ เวลาอันเราไปไกลๆมันก็ได้ยินแบบว่าบ่ต้องเสียบใส่โทรศัพท์แล้วย่างนำก้นสินะ น่าจะมีเนาะเพราะว่าตัวนี้มันอยากอยากสายยาวแล้วก็เวลาเราย่างไปมันก็สิยาก ยากในการถ่ายแด่หน่อยหนึ่งเบิ่งนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ลาวคืนเก่าก่อน เพราะว่าเอามาก็ใช้บ่ได้ น้องรถก็ได้ยืมละที่เอาส่งเราเราก็เมื่อแล้วสินะ ก็เลยเอามาเบิ่งเลยเฮ็ดแนวใดเนาะบัดนี้นัดนัดถ่ายคลิปลาวนี่หลายเทื่อแล้วแต่ว่า เวลาเลิกเรียนนี่เราบ่ตรงกันจักเทื่อเพราะว่าตะกี้หั้นเรียนนำกันแล้วเวลาเลิกก็เลิกนำกันสินะ แต่เดี๋ยวนี้แยกห้องเรียนคนละห้องแล้วก็บ่ได้เวลามันบ่ตรงกันก็เลยว่า เออเดี๋ยวมื้อหน้าเรานัดกันดีๆแล้วจึงสิไปถ่ายเนาะเราก็เปิด YouTube มาได้เดินเติบแล้วเนาะเพราะว่าเราก็ผ่านกด YouTube ไปแล้วอย่างแต่น้องรถนี่แหละใกล้แล้ว เย้ใกล้สิฮอด หนึ่งพัน ซับแล้วทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องรจนาล้องชานเด้อเพราะว่าช่วงนี้น้องรถก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายคลิปปานใดแต่ก็หาเวลาว่างถ่ายอยู่เนาะคือแม่นไผอยากให้น้องรถไปถ่ายคลิปกับหมู่คนใดสามารถเม้นลงใต้คลิปนี้ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้น้องรถก็จะถ่ายนำหมู่ที่อยู่โรงเรียนนั่นแหละ มีคนถามมาว่าอันคลิปสุดแล้วที่น้องรถไปกินกินข้าวกับหมู่หั้นเนาะถามว่าบ่มีหมู่ที่รับใบประกาศนำกันหั้นบ่คือคนที่รับใบประกาศหั้นเป็นหมู่อีก อีกบ่อนหนึ่ง <laughs> คือหมู่หมู่อันที่เรียนนำกันอีกบ่อนหนึ่งจะมีหมู่หลายจุหน่อยหนึ่งเนาะจะบ่แม่นหมู่แบบหมู่เดียวกัน แต่มันจะมีหมู่หลายกลุ่มน้องรถมีหมู่หลายกลุ่ม ก็เลยว่าถ้าใครอยากให้น้องรถถ่ายคลิปกับหมู่คนใดสามารถเม้นได้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าน้องรถสิพาทุกคนไปเยี่ยมยามเฮือนหมู่ๆแต่ละคนหวังว่าเขาจะสิต้อนรับเราเนาะ <laughs> โอเคทุกคน ถ้าแม่นไผฮู้ฮ้านขายไมค์แบบนี้ แต่ว่ามันเป็นก้น แต่ว่ามันบ่แม่นก้นแบบนี้เนาะทุกคน มันจะเป็นก้นแปเ พราะว่าโทรศัพท์น้องรถหั้นนะมันมีแต่หูแบบนี้นะนี่ มันมันมีแต่หูหูจังซี่โทรศัพท์น้องรถแท้ๆนะ มีแต่หูสากอย่างเดียวหูหูหมุนแบบนี้มันบ่มีก็เลยว่าใส่บ่ได้บ่ฮู้ว่ามันต้องใส่อันไมค์แบบใดมันจึงสิเข้ากันได้สินะ หรือว่ามันต้องไปซื้ออีกสายอันนึง แล้วมาต่อใส่อันนี้ที่บอก น่าจะแม่นเนาะเดี๋ยวน้องรถไปถามฮ้านเขาเจ้าอีกเทื่อนึงก่อนเพราะว่า ตอนนี้น้องรถก็บ่ฮู้ว่าฮ้านเขาเจ้าขายอยู่ไสเดี๋ยวสิค้นคว้าอีกเทื่อนึงเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายน้องรถมาเว้าเรื่องไมค์ซื่อๆ <laughs> คิดว่าสิเอาไมค์มาถ่ายคลิปคักๆแล้วว่ามันแตกต่างกันจังใดเวลามีไมค์กับบ่มีไมค์สินะ แต่สุดท้ายก็ใช้บ่ได้คือเก่าก็เลยว่าโจะก่อนเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาล้องชานเด้อ และฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องรถแด่ใกล้สิฮอดหนึ่งพัน sub แล้วเนาะยังอีกแต่น้อยเดียว ฝากคนไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนำเด้อทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะหวังว่าทุกคนยังสิ จดจำและ <laughs> เอ็นดูน้องรถคือเก่าหั่นแหละ บ๊ายบาย